สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเคยได้ยินคำว่า Katalon กันไหมครับ และรู้ไหมครับว่ามันทำหน้าที่อะไร อยากรู้กันแล้วใช่ไหม ไปรู้จัก Katalon พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ Katalon ก็คือเครื่องมือสร้าง Automation Script เพื่อทดสอบเว็บแอปพลิเคชันและ Mobile Application ก่อนที่เราจะไปรู้จัก Katalon ให้มากกว่านี้ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า Automation นั้นคืออะไร มาครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง Automation ก็คือ การทดสอบระบบโดยใช้เครื่องมือแทนการทดสอบด้วยมือ เพื่อลดความผิดพลาดในการทดสอบ อีกทั้งเพื่อลดภาระ ประหยัดเวลาในการทดสอบด้วยมือซ้ำนั่นเอง Katalon ถูกพัฒนาโดย Katalon LLC โดย Katalon นั้นจะจัดอยู่ในกลุ่มของ Record Playback และ Test Script Record Playback ก็คือการบันทึกลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามจำนวนการคลิกของคีย์บอร์ดและเมาส์ไปยังเพจเว็บต่างๆ และจะถูกแปลงให้อยู่ในรูปของภาษาสคริปต์ที่สามารถนำมารันซ้ำๆได้ในภายหลัง ส่วน Test Script ก็คือขั้นตอนในการทดสอบ หรือการบอกสเต็ปของ Activity ต่างๆ ที่จะทำกับระบบแล้วเกิดผลลัพธ์ เช่น User เปิดหน้า Home Page จากนั้นคลิกเมนู Account และคลิกเมนูย่อย Login และจะแสดงหน้าให้ Login ต่อมาเรามาดูความสามารถของเจ้า Katalon กันครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ครับผม เจ้า Katalon มันรองรับทุกแพลตฟอร์ม และทุกระบบปฏิบัติการ สามารถใช้ทดสอบได้กับเว็บ API และ Mobile ซึ่งใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นอกจากนี้ Katalon ก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับ Tools อื่นๆ ได้อีก ไม่ว่าจะเป็น Jira Cobython CI GAT QTest โดยภาษาของ Katalon ที่ใช้จะเป็น Java และ Groovy ครับผม ครับผม สามารถดาวน์โหลดผมมาใช้ได้ที่ www.katalon.com เลยนะครับผม และสำหรับใครที่โหลดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มาครับ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับคำสั่งเบื้องต้นเพื่อไว้ใช้กันนะครับผม ครับผม ตัวแรกของเราก็คือ test case ซึ่งตัว test case นะครับ ก็คือสิ่งที่บอกได้ว่าเรากำลังจะทดสอบอะไรกับระบบ และคาดหวังว่าระบบจะต้องทำอะไรได้บ้าง หลังจากที่เราทดสอบแล้ว โดยการเขียน test case เนี่ย จะเขียนจำลองสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งจะต้องเขียนให้ตรงต่อความต้องการของลูกค้าอีกด้วยครับ ต่อมาตัวที่ 2 นะครับ จะเป็น Object Repository ซึ่งตัวนี้จะเป็นที่เก็บสำหรับ Object หรือองค์ประกอบต่างๆ ที่ไว้ใช้ในการทดสอบนั่นเองครับ ครับผม ต่อมาก็คือ Test Suite เป็นส่วนที่เอาไว้จัดการ Test Suite ทั้งหมด โดยจะแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือ Test Suite กับ Test Suite Collection โดย Test Suite ก็จะประกอบไปด้วย Test Case ต่างๆ ส่วน Test Suite Collection ก็จะประกอบไปด้วย Test Suite ต่างๆ อีกทีหนึ่งครับ ต่อมาครับ Data Files ส่วนนี้จะจัดการกับ Test Data ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภท ก็คือ 1. Excel File 2. CSV File 3. Database File 4. Internal Data ตามมาด้วย Checkpoints นะครับผม Checkpoint เนี่ยจะเป็นการ snapshot test data นะตอนนั้นไว้ เพื่อเอาไว้ใช้ verify ว่าข้อมูลณปัจจุบันกับตอนที่เรา checkpoint ไว้เนี่ย มันตรงกันไหม ต่อมา Keyword ส่วนนี้นะครับผมจะเอาไว้ใช้เก็บ keyword ต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมา Test Listeners ส่วนนี้จะเอาไว้เก็บ Test Listener ไว้ทั้งหมด ซึ่ง Test Listener พวกนี้เนี่ยก็คือ annotation นั่นเองครับ ต่อมาอีกนะครับผม Report ส่วนนี้จะเอาไว้เก็บ Report ทั้งหมดที่ถูกสร้างขึ้นมาครับ ครับผม นี่ก็ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ Profiles ซึ่งเอาไว้จัดการกับ global variable ต่างๆ ที่อยู่ในโปรไฟล์ที่สร้างขึ้นครับ ครับผม ในเมื่อเราได้รู้คำสั่งเบื้องต้นกันแล้ว ต่อไปเราจะมาลองทดลอง test กันครับ
ก่อนที่เราจะไปลอง test เรามาดาวน์โหลดตัวโปรแกรมกันก่อนเลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ให้เลือกลิงก์ Download Now นะครับ ก็จะแสดงหน้าเพื่อให้ลงทะเบียนกับ Katalon และจะนำ Account นี้ไปทำการ Activate กับโปรแกรมต่อไปครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเว็บ Katalon แล้ว ก็ให้เลือกส่วนที่เป็น Katalon Studio โดยลงตามความเหมาะสมของ Windows ในเครื่องที่ใช้งานนั้นๆ ในที่นี้เราจะใช้เป็น Windows 64 บิตนะครับ หลังจากดาวน์โหลดแล้วให้ทำการแตกไฟล์ และจะได้ไฟล์สำหรับมาติดตั้งโปรแกรมดังรูป ให้ดับเบิลคลิกที่ katalon.exe เพื่อติดตั้งได้เลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้ Activate ด้วยชื่อผู้ใช้งานที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองครับ หลังจากนั้นก็จะมี pop-up ขึ้นมาสอบถามว่ามีความสนใจที่จะทดสอบระบบประเภทไหน ซึ่งในที่นี้เราจะแสดงตัวอย่างการทดสอบหน้าเว็บ หรือ WhenUI นั่นเองครับ ซึ่งเว็บที่เราจะทำการทดสอบนั่นก็คือ Google ครับผม มี test case ดังนี้ครับ ซึ่ง Katalon มีลักษณะเสมือนเว็บ Recorder ดังนั้นเราจะทดสอบการใช้งานเบื้องต้น โดยการทดสอบแบบ manual กันก่อนนะครับ นั่นก็คือให้ลิงก์ไปที่เว็บของ www.google.co.th นั่นเองครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีหน้าเว็บของ Google เด้งขึ้นมา และแสดงหน้าเว็บ Recorder ขึ้นมาให้ด้วยครับ โดยเราจะลองทดสอบหาส่วนต่างๆของ UI โดยเลื่อนเมาส์ไปคลิกส่วนต่างๆบน UI ที่เราได้ทำการวางแผน Test Case ไว้นั่นเองครับผม หรือจะเป็นการ search ข้อมูลตาม Test Case ของเรา หรือจะนับจำนวนลิงก์ตาม Test Case ของเราก็ได้ครับ ซึ่งหากผู้ใช้งานกระทำอีเวนต์ต่างๆ บนหน้าเว็บ ตัว Katalon ก็จะเก็บ record ไว้ทั้งหมด เราจะเห็นค่าทั้งการ Input ค่า หรือ Object ต่างๆ ที่ถูกใช้งาน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นสำหรับการทดสอบแบบ manual แต่ในปัจจุบันมักเปลี่ยนมาใช้การทดสอบแบบ auto แล้ว แล้วมันทำยังไงล่ะ ไปดูกันเลย เริ่มจากการสร้าง New Project ขึ้นมา จากนั้นก็สร้าง Test Case ตามที่เราวางไว้ ว่าจะทดสอบอะไรบ้าง ตั้งชื่อ Test Case ต่างๆ ตามที่เราต้องการ แล้วไปที่ Keyword สร้าง New Package ในที่นี้เราจะตั้งชื่อเป็น New Keyword จากนั้นไปที่ Keyword New แล้วสร้าง Keyword สำหรับวางสคริปต์ที่จะให้มีการนำไปทดสอบแบบ auto ตั้งชื่อคลาสที่จะถูกเรียกใช้ไปทดสอบ auto เพิ่มส่วนสคริปต์สำหรับนับจำนวนลิงก์บนหน้าเว็บ Google ใน Test Case สุดท้ายของเราเข้าไป จากนั้นกลับมาที่ Test Case ของเรา แล้วเพิ่ม item ต่างๆ ที่ต้องการทดสอบตาม Test Case ของเรา ซึ่งในหน้านี้นั่นก็คือ Test ID GG-1 Test Case ทดสอบหน้าแรกของ google.com Expect Result มีปุ่ม 2 ปุ่ม มี Text Box 1 อัน มีคำว่า Google และในหน้านี้นั้นเป็น Test Case ที่ 2 ที่เราจะใช้ทดสอบ Test ID GG-2 Test Case ทดสอบคำค้นหา Expect Result พิมพ์คำว่า Donald Trump เมื่อกด Enter จะไปหน้าที่มีแสดง Search Result หน้า Search Result ต้องมีคำว่า Donald Trump และสุดท้ายนั้นเป็น Test Case ที่ 3 ที่เราใช้ทดสอบ Test ID GG-3 Test Case ทดสอบจำนวนของคำค้นหา Expect Result จำนวนของลิงก์เท่ากับ 9 ส่วนการทดสอบนั้นก็ง่ายมากๆ เพียงแค่กดปุ่ม Play ด้านบนของแต่ละ Test Case ที่เราจะทดสอบเท่านั้นเอง ก็จะมีการเปิดหน้าเว็บขึ้นมาทดสอบแบบอัตโนมัติ หากทดสอบผ่านบนหน้าต่างของ Job Progress จะแสดงว่า Pass แต่หากทดสอบไม่ผ่านบนหน้าต่างของ Job Progress จะแสดงว่า Error ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้ว่ามัน Error ที่ส่วนไหนของ Test Case
วันนี้เราจะมาเขียนสคริปต์ test ไป test ในเว็บกัน ต้องบอกก่อนเลยว่าการทดสอบหาข้อผิดพลาดในเว็บแอปพลิเคชันนั้นมีมากมาย แต่วันนี้เราจะทำการตรวจสอบว่าผู้ใช้งานต้องไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้เมื่อป้อนข้อมูล username และ password ผิด เรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกให้เราเปิดโปรแกรม Katalon Studio ขึ้นมา จากนั้นกดสร้างโปรเจกต์สำหรับทดสอบระบบให้เราใส่ชื่อได้เลยครับ ต่อมาให้เตรียม Object Repository ที่เราต้องการใช้งานแต่ละ Test Case กัน โดยเราจะคลิกขวา Object Repository New Test Object ตามคลิปได้เลยครับ ต่อมาเราจะเริ่มต้นหา XPath กัน เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วเราก็นำมาใส่ในแต่ละ Object ที่เราต้องการ ส่วนนี้จะเป็นการหา path แต่ละส่วนมาใส่ จากนั้นเราจะสร้าง Test Case สำหรับตรวจสอบว่าผู้ใช้งานต้องไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้เมื่อป้อนข้อมูล username และ password ผิด ต่อมาเราก็เริ่มลุยโค้ดกันได้เลยครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเขียน test case ก่อนการเริ่มต้นมาเป็นโค้ดก็จะได้ดังรูปนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถมาเริ่มรันได้เลยนะครับ เมื่อเรารันเสร็จเนี่ย ถ้าผ่านจะขึ้นคำว่า done แต่ถ้าไม่ผ่านจะขึ้นคำว่า fail ครับ